สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป IG หรือว่า Instagram นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการเปลี่ยนรหัส IG กันนะคะ ก็ทั้งนี้สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเปลี่ยนรหัส IG ใหม่นะคะ วิธีการก็ไม่ยุ่งยากอะค่ะ ให้เรามาที่แอป IG เลยนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ให้เรามาที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ ในบัญชี IG นะคะ แล้วก็มาที่ขีด3ขีดด้านบนนะคะ ถ้าเป็น iPhone หรือว่าโทรศัพท์บางรุ่นอาจจะอยู่ด้านล่างนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ มาที่การตั้งค่านะคะ มาที่ความปลอดภัยนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาที่รหัสผ่านตรงนี้นะคะ อาจจะเห็นว่าเขาจะส่งอีเมลไปให้เราตามที่อีเมลเราลงทะเบียนไว้กับบัญชีนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ตอบตกลงค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูบัญชีอีเมลเรานะคะ ที่เขาส่งเข้าไปค่ะ เราก็จะได้รับอีเมลนะคะ เกี่ยวกับการรีเซ็ตรหัสผ่านนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ เขาก็จะบอกให้เรารีเซ็ตตัว password ใช่ไหมคะ เราก็กดที่ตัวนี้เลยค่ะ รีเซ็ต password ตรงนี้ค่ะ ใช้เป็นตัว IG ตัวนี้นะคะ ก็สามารถป้อนรหัสผ่านใหม่ตรงนี้ได้เลยค่ะ สองช่องนี้ป้อนให้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มาที่เครื่องหมายถูกนะคะ ระบบเขาก็จะขึ้นว่าจดจำข้อมูลการเข้าสู่ระบบ เราจะจดจำข้อมูลการเข้าสู่ระบบสำหรับอันนี้บัญชีเรานะคะ คุณจะไม่ต้องป้อนข้อมูลการเข้าสู่ระบบซ้ำเมื่อเข้าสู่ระบบอีกครั้ง อันนี้จะให้บันทึกรหัสผ่านหรือว่าไม่ใช่ตอนนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ เราปุ้ยเลือกไม่ใช่ตอนนี้นะคะ เท่านี้ค่ะ เราก็สามารถเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ได้ เพื่อนๆก็สามารถออกจากระบบแล้วก็มาล็อกอินด้วยรหัสผ่านใหม่ได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ ก็สำหรับใครที่ต้องการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยนะคะ ในการเข้าสู่ระบบของเราก็ควรที่จะเปลี่ยนทุก3 ครั้ง 6 ครั้งก็แล้วแต่เพื่อนๆเนาะ ส่วนรหัสผ่านใหม่นี้ค่ะ เราก็ต้องจดจำไว้ให้ดีเนาะ ไม่ให้ลืมเผื่อการเข้าบัญชีของเราในครั้งต่อไปค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ channel เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ